สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่สน.ฟุตบอลไทยครับทางฟุตบอลสเตชัน เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด นะครับวันนี้ วันพุธที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับผมทัชธร ชตกุลชัยหรือมล มัมมี่ครับ มาพร้อมกับมิสเตอร์แป๊ก คุณไต้ฝุ่น ชโนไทย
ครับ สวัสดีครับพี่มนต์สวัสดีครับผู้ฟังด้วย
นามสกุลอะไรวะ
ไม่ต้องเรียกนามสกุลก็ได้
นั่นเหรอผมเรียกมิสเตอร์แป๊ก
มิสเตอร์แป๊กเป็นเพื่อนกับอะไรนะ
อืม มิสเตอร์ผมแนะนำว่าเป็นคุณวรนุช
คุณยี
หรือคุณบังยีแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาผมพูดจริงนะวันนี้เนี่ยเอาเปิดเผยแล้วกัน
อ่า ครับ
เมื่อวานที่ได้คุยถึงเรื่องกฎกติกามารยาทเนี่ย
อืม
เมื่อวานเนี่ยได้รับเกียรติจริงๆจากประธานบริษัทสารขันพรีเมียร์ลีก อ่ะจริงๆเมื่อวานที่เราคุยอ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ด็อกเตอร์อึดอัด
ด็อกเตอร์อึดอัด
กอเจดีไซน์
โอ้โห ชื่อนี่
มิสเตอร์เปียก
คล้องจองกันมาก
มิสเตอร์เปียก
เปียก
อืม
ไม่รู้เป็นอะไรกับโป้งเปียกอะไรหรือเปล่านะ
พี่เปียกของเรา
อื
เมื่อวานนี้นะฮะอ่าก็ก็ชัดเจนแต่วันนี้นี่มีเรื่องดราม่ามาเยอะพอสมควรนะฮะมีเรื่องดราม่ามาเยอะพอสมควรเลย
ม ครับ
เดี๋ยวจะต้องมาว่ากันแต่ว่าก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ฟัง
อืม
ไปถึงเรื่อง ที่หนักหนาสาหัสกันเหลือเกินในวันนี้เนี่ย
ครับ
ที่ตึกทรูรัชดาก็ดี
อืม
ที่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ดี
ครับ
นะฮะเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังไปเจอกับงานดีๆก่อนซึ่งฟุตบอลไทยทุกคนนะฮะ ผมเองก็เป็นแฟนฟุตบอลไทยทุกคนเป็นแฟนฟุตบอลไทยและตอนนี้ฟุตบอลไทยกำลัง
ฟีเวอร์
เรียกว่าได้รับความนิยมอย่างสูงศรัทธากลับมา
อืม
นะครับ อย่าลืมนะฮะเราจะมีงานใหญ่ซึ่ง เพิ่งผ่านหนึ่งร้อยปีของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ครับ
เราเล่นฟุตบอลมาร้อยปีแล้วคุณผู้ฟัง
ครับ
เราได้เป็นชาติแรกของเอเชียด้วยซ้ำ
อันนี้เป็นหนึ่งครบรอบหนึ่งร้อยปีของฟุตบอลไทยนะครับ ไม่ใช่สมาคม
ใช่ใช่ นะฮะไม่ใช่สมาคม
สมาคมจะครบรอบปีหน้า
อ่าหนึ่งร้อยปีฟุตบอลไทยคุณผู้ฟังครับ
ครับ ของทีมชาติไทย
ซึ่ง ทางสมาคมไม่ใช่สมาคมบอลนะครับ
ครับ
สมาคม
ประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ฟุตบอลไทย
ครับ
นะครับได้จัดงานขึ้น
อืม
ซึ่งจะจัดงานขึ้นในวันเสาร์และอาทิตย์หน้า
ครับจะถึงแล้วนี่แป๊บเดียวเอง
ที่สยามพารากอน
โอ้โห ห้างหรูด้วย
วันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจาก ฝ่ายจัดการเลยฝ่ายจัดงานเลยอ่ะนะฮะก็คือคุณณภัทร ภวภูตานนท์ ณ มหาสารคาม ผมขออนุญาตเรียกคุณแม่แล้วกัน
ครับ
นะครับอยู่ในสายของเราเรียบร้อยครับคุณแม่ณภัทรครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกที่น่ารัก <laughs> ค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณครับผมขออนุญาตเรียกคุณแม่นะครับ นะฮะ ก็วันนี้สบายๆนะครับคุณแม่ครับได้คุยกันสบายๆเนาะ
ค่ะค่ะ
ก่อนอื่นเลยต้องถามคุณแม่ก่อนว่า งานนี้เนี่ยจัดที่สยามพารากอนถูกต้องนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นะครับในวันเสาร์และอาทิตย์หน้านู้นเนาะ
ใช่ค่ะยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ
ครับต้องถามก่อนว่าตอนนี้เนี่ยฟุตบอลไทยเนี่ยกลับมาคึกคักมากเลยครับคุณแม่
ค่ะ
นะฮะทำให้ต้องเรียกว่าโอ้โหเวลาบอลไทยเตะทีเนี่ยคนเนี่ยมักจะแน่นเต็มสนามล่าสุดนี้ก็สร้างสถิติใหม่ของ เอ เอฟ ซี ด้วยซ้ำไปนะครับที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ค่ะ ค่ะ
ยิ่งปีนี้เป็นปีสำคัญคือปีที่เราเล่นฟุตบอลมาครบรอบหนึ่งร้อยปีพอดี
ถูกต้องค่ะ
นะครับทางสมาคมประวัติศาสตร์ทีมชาติไทยเนี่ยจัดงานนี้ขึ้นมาวัตถุประสงค์เพื่ออะไรครับคุณแม่ครับ
วัตถุประสงค์เพื่ออะไรถ้าจะพูดแบบอืม
ครับ
พูดแบบไม่ไม่ต้องเอาสวยนะฮะ
อ่าไม่ต้องสวยเลยครับเราคุยให้เข้าใจกันไปเลยครับ
ค่ะ คือวัตถุประสงค์ก็คือเรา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 มองเห็นว่าแบบ เวลาสมัยก่อนเวลาเราพูดถึงฟุตบอลเราบอกอุ้ย ชาติหน้าได้ไปบอลโลกนึกออกไหม เพื่อเราจะพูดว่าเออชาติหน้าคงได้ไปหรอกบอลโลก
<laughs> ครับ
แต่วันนี้มันไม่ต้องถึงชาติหน้ามันชาติเนี้ย
อืมอืมอืม
ไม่นานเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้าสิบสองทีมสุดท้ายเราก็ตามกันอยู่นะชนะ
อืม อืม
ครับ
ครับ
ชนะเอ่อก็เรียก อิรักที่เตะที่อิหร่าน
อิรัก อ่าเราเสมอก็น่าจะเราก็เป็นแชมป์กลุ่มแล้วครับเสมอ
เสมอเราก็ลอยแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ขอให้ทุกคนส่งกระแสจิตนี่เราเรามองอย่างนี้ว่า
ครับ
เวลาเนี้ยถ้าเราสังเกตคนที่ชอบฟุตบอลนอกจากคนที่ชอบฟุตบอลจริงๆแล้วนะ
อืม
วัยรุ่นส่วนใหญ่ชอบฟุตบอลเพราะนักฟุตบอลหล่อ
รอใช่คุณแม่
น่ารัก
ครับ
มันคือมันเป็นกระแสนี่ในในความรู้สึกเราตอนเราคุยกันตามตามภาษา
ถูกต้อง
วัยรุ่นอย่างพวกแม่อายุหกสิบกว่าก็นั่งคุยเอ๊ะ
ครับ
ความจริงอ่ะ การที่เด็กชอบคนหล่อมันก็เป็นกุศโลบายอันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
นักฟุตบอลหล่อคนก็อยากดูคนหล่อคนสวยมันเป็นเรื่องของธรรมชาติวัยรุ่นน่ะนะฮะ
ปกติ
แล้วค่ะแล้วคือจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากให้เยาวชนเราเนี่ยรักฟุตบอล
อืม ครับ
ด้วยมันเป็นกีฬาแล้วก็มี ที่มาที่ไปที่มันน่าสนใจ
อืม
เราจะรู้ไหมว่าเมื่อร้อยปีเราบอกเฮ้ยบอลไทยเคยชนะอังกฤษน่ะ คุณก็บอกโหคุณแม่อย่ามาล้อเล่นชนะอังกฤษนะคะ
อ่าเออเหรอ นี่ผมยังไม่รู้เลยครับจริงเหรอครับ
จริงค่ะ
โอ้
เมื่อร้อยปีที่แล้วมันตกประมาณปีพศหนึ่งเก้าหนึ่งห้าคือ
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดน่ะ
อืมอืมอืม
ในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่หก
สมัยนั้นยังไม่มีใครรู้จักฟุตบอลเลยนะ
ครับ อ่าใช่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 
แต่ว่ามันเป็นมีกุศโลบายทางการเมืองคือเวลาที่เอ่อประเทศ ยุโรปที่เขาจะมาล่าในนิคมเขาจะมาด้วยเขาไม่ได้มาถึงมาล่าเลยเขาก็จะมีเอานู่นเข้ามาเอานี่เข้ามาก็มันก็เกิดเหตุการณ์ในประวัติศาสตร์นะฮะว่า
อืม ครับ
มีการท้า
อืม
พระเจ้าอยู่หัวว่า เตะบอลกันมา
อ๋อมาท้าทายเราอ่า
มาท้าทายพระเจ้าอยู่หัวเลยนะคะมาท้าว่าเตะบอลกันไหม
ครับ ครับ
ซึ่งวงเล็บจริงๆแม้ว่าสมัยนั้น <laughs> เรายังไม่ค่อยรู้จักฟุตบอลกันเท่าไหร่นอกจากนอกจากเอ่อ
นักเรียนอังกฤษ
คนที่ไปเรียนที่อังกฤษนะฮะ
อ่าอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนี่ยท่านทรงเป็นนักเรียนอังกฤษ
ใช่
อืม
เมื่อแล้วพวกอย่างไหนนี่พูดจ้าพูดไหนก็ระวังเหมือนกันนะจะผิดมาตราร้อยสิบสองป่ะ
<laughs> ไม่ไม่ไม่เราไม่ได้หมิ่นเราไม่ได้หมิ่น <laughs> ครับ
คือคือ คือใน ท่านก็คงรับคำท้าในในบันทึกว่าท่านรับคำท้า
ครับ อืม
เมื่อรับคำท้าท่านก็สั่งให้ไปเอ่อเขาเรียกอะไรคัดเลือกตัวนักฟุตบอลมา
ครับ
ตอนนี้เวลาบอกคัดเลือกตัวนักฟุตบอลจะไปเตะเพื่อชาติมันก็ระดับหนึ่งอ่ะ
อืม
อืมอืมถูกต้องถูกต้อง
แต่ชาวบ้านก็ยังงงๆอ่ะว่าฟุตบอล
มันคืออะไร
ท่านก็เลยออกกุศโลบายว่าถ้างั้นไปบอกเลยใครเป็นนักฟุตบอล ทีมชาติไทยเนี่ย จะให้เครื่องราช
โอ้โฮ ครับๆอืม
ทีนี้พอบอกเครื่องราชเนี่ยมีความรู้สึกมันค่อยสัมผัสง่ายหน่อย
อา
ตาสีตาสายอย่างพวกเรามีลูกมีหลานก็เฮ้ยเตะบอลจะได้ได้
ได้เครื่องราชด้วยนะ
ตราตราตรามาติดหน้าอกทุกคนก็ตื่นเต้นมันก็เป็นกุศโลบายแล้วก็มีการคนก็มาสมัครกันใหญ่เลย
อืม ครับ ครับ
เธอลองนึกถึงภาพสนุกสนุกว่าคัดฟุตบอลคัดคนไทยเป็นนักฟุตบอลมันคงสนุกอ่ะ
อา ใช่ๆ
ตอนนี้ท่านก็มาติดชอบไม่ได้ก็ก็ก็มีประโยคท่านบอกไอ้พวกนี้มันมันมันคัดกันแบบเอาเป็นเอาตายมันเป็นนักเลงฟุตบอล
ๆๆ ครับ
คำว่านักเลงฟุตบอลเป็นเป็นคำที่พระองค์ท่านเขียนด้วยหลายด้วยหลายพระหัตถ์เอง
<chuckles> พระหัตถ์ อืม
เรียกบุคคลเหล่านี้เป็นนักเลงฟุตบอลภาษาอังกฤษท่านใช้คำว่าเอ่อสยามสปอร์ตแมนเลยประมาณเนี้ย
อืม ครับ
เราแข่งกับ Royal Sport Club นะ
อืม
อืมแล้วเราชนะคือคนไทยในอังกฤษรวมกันเป็นตั้งเป็นฟุตบอลเราก็คัดคนเราตั้ง
อื
พอพี่อ่านเสร็จรู้สึกโอ้โหมันมันมีอย่างนี้เลยขนาดเราเป็นคนมีอายุแล้วรู้สึกโหมันตื่นเต้นมันเกิดก็มีเด็กวัยรุ่นที่เราเป็นทีมงานเราก็นั่งแบบแม่แม่ทำไมนี่ครบร้อยปีเขาไม่ทำเลยเหรอ
ม อืม ๆ ๆ
ไม่รู้สิ
ครับ
เราก็ไม่รู้เรื่องเราก็ไปคุยกับอาจารย์จุฑาติงชพัฒน์ซึ่งท่านเป็น
อา
นายกสมาคมประวัติศาสตร์
ครับ
ฟุตบอลไทย
อืม
แม่อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วงานเนี่ยมันคงเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันมีการจับมือระหว่างสมาคมฟุตบอล นะฮะแห่งประเทศไทยกับสมาคมประวัติศาสตร์จับมือกันจัดเนี่ย
อืมๆ ครับ
พวกเราเป็นแค่เดินและนี่เป็นงานแรกเราไม่ได้รับจ้างจัดนะ
อืม
เราเดินไปบอกน่าจะจัดเนาะ
ครับ
เขาบอกไม่มีงบไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาได้
อื
เอาแค่ที่เราจะจัดมันก็เลยเกิดเกิดความรู้สึกแบบ
ม
ทุกคนร่วมมือกัน
ครับ
ขอนู่นขอนี่ขอนั่นแล้วก็ไปขอที่พารากอนเขาก็ช่วย
อืม
support
อื
คือพอพูดถึงฟุตบอลร้อยปีเนี่ยเราก็นึกเขาไม่จัดจริงๆเขาจะจัดขึ้นจัดปีหน้า
ม ครับ
จัดพร้อมกับสมาคมอะไรเงี้ย
อา
เพราะฉะนั้นการจัดฉลองครั้งนี้แม่เรียกว่า เราเป็นการจัดฉลองนะทีมชาติไทยมากกว่า
อา ก็คือ
ตอนนี้เราเกาะกระแสเขาละ
ครับ ๆอืม
มันคือการฉลองทีม
อืม
ทีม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 ชาติไทยอ่ะ
ครับ
ซึ่งมีเป็นครั้งแรกเมื่อร้อยปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
ครับ
งั้นเดี๋ยวผม ผมถามลึกเข้าไปอีกนิดหนึ่งก่อน ก่อนที่จะไป
ค่ะ
ไป ไป ไปเรื่อง เรื่อง เรื่องอื่นนะครับ
ได้ค่ะ
จัดที่พารากอนชั้นไหนครับ?
ชั้นสองค่ะเขาเรียกอะไร Lifestyle Hall หรืออะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ
อ๋อ ผม ผมทราบแล้วครับ ก็ โอ้โฮ ตรงตรงลานตรงลานนั้นเลย
ค่ะชั้นสอง ใช่ค่ะ
นะครับ คราวนี้นิดหนึ่งก็คือว่า เป็น มันเป็นการร่วมมือของ สอง สมาคม อย่างที่คุณแม่
ใช่ค่ะ
กราบเรียนคุณผู้ฟังนะครับ
แล้วก็โดยการสนับสนุนจาก เอ ไอ เอส มั่งจาก
อืม
เอ่อ Grand
ครับ
Grand Sport บ้างจากแบงก์ไทยพาณิชย์ค่ะมาช่วยๆกันหลายๆคนคนละนิดคนละหน่อยอันนี้เป็นภาพที่แม่รู้สึกว่า
จากเอกชนต่าง ๆอืม ครับ
ถึงเวลาจริงๆมันถ้ามันจะร่วมมือกันมันก็คงมันก็มันก็จะเกิดแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยได้ค่ะ
อืม แล้ว แล้ว แล้วในวันงาน สอง วันเนี่ยนะครับ
ค่ะ
มีอะไรพิเศษไหมครับ?
คืออันนี้ต้องขอขอโม้หน่อยนะคะคือ
ได้ฮะเชิญฮะเชิญฮะ
ถ้าเป็นการจัดนิทรรศการทั่วไปที่เราเริ่มจากนิทรรศการเพราะมันเป็นสิ่งที่ เราจะเริ่มต้นเลยเราควรจะจุดประกายก่อน
อืม
ไม่ใช่มาถึงก็เอานักฟุตบอลมามาฮักชาริตี้มากอดมันไม่ใช่มันควรจะมีที่มาที่ไปเนี่ยนะคะ
อ่า ใช่ใช่ ครับครับครับ
เราคิดว่าถ้าเราพูดถึงนิทรรศการเนี่ย
อืม
ลูกกับแม่เชื่อว่าลูกลูกอาจจะไปหรือไม่ไปก็ไม่รู้อะแหมนิทรรศการมันก็
ครับ
นิทรรศการถ้าจัดทั่วไปเราก็คงไม่ทำอย่างนั้นอะ
อืม
นะฮะเล็กๆเนี่ยณภัทรไม่ใหญ่ๆณภัทรทำนี่เขาพูดกันนะไม่ใช่แม่พูดเอง
อืม อืม ครับ ครับ
แล้วก็บอกนิทรรศการมันไม่ใช่เอาของมาตั้งตั้งเป็นที่โล่งๆแล้วก็มาจัดสวยงามแค่นั้น
อืม อืม
แต่เรามีกุศโลบายเหมือนกันคือเราทำเป็นแท่งแท่งแบบเหมือนกับเป็นคูหาเลือกตั้งอ่ะแต่มันเป็นสูงแบบเหมือนกล่องอ่ะขึ้นไปตีสูงอ่ะ
ครับ ครับ
ยี่สิบสองกล่อง
อืม
แต่ละกล่องที่น้องจะเดินเข้าไปหรือคนที่ไปชมจะเดินเข้าไปมันเหมือนถูกบังคับให้ต้องเข้าทุกกล่องเลยอ่ะ
อ่า
เพราะแต่ละกล่องมันจะมีความน่าสนใจเราเรียกสิ่งนี้ว่าอุโมงค์แห่งกาลเวลา
อ่า ฮะอ่าฮะ
คุณเดินไปในแต่ละสิบปีตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าหนึ่งห้าหรือสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปดเนี่ย
ครับ
ทุกสิบปีมันจะเกิดเหตุการณ์แล้วคุณจะได้เห็นหมดเลยคุณไม่ต้องไปสอนไม่ต้องให้เด็กอ่านหนังสือคุณแค่เด็กมาเดินดูก็จะเข้าใจอ่ะ
เออเอาง่ายๆอย่างนั้นเลย
ใช่เอาง่ายๆแต่มันเป็นความง่ายที่กว่าจะทำได้มันก็ยากเนาะ
เออใช่เข้าใจ
เราทำคลิปทำนู่นทำนี่แบบเยอะแยะมากมายมีมีของมาโชว์อย่างเช่น
เข้าใจ ครับ
เขาเรียกอะไรถ้วยทองของหลวง
อ่า
นี่เป็นชื่อพระราชทานที่เรียกว่าถ้วยทองของหลวงคือเป็นถ้วยทองคำแท้ๆใบจี๊ดเนี่ย
อ่าฮะ
ทองคำแท้เนี่ย
ครับ
ซึ่ง กว่าจะขอมาได้จากเออเขาเรียกอะไรฮะสโมสรทหารเรือมั้ง
อ่า
ซึ่งได้รับเมื่อเมื่อร้อยปีที่แล้วแต่สมัยก่อนยังไม่มีการเขียนละเอียดว่าต้องชนะกี่ปีถึงได้ถ้วยไปเลยคือไม่ได้เขียนละเอียดอ่ะ
อ่า
เช่น ค่ะแล้วก็เก็บถ้วยนี้มันเป็นเป็นกรรมสิทธิ์ โดยปริยายหนึ่งร้อยปีอ่ะ
นานแล้ว อ๋ออ่ะถ้วยนี้นี่คือเป็นเป็นเป็นกรรมสิทธิ์ตอนนี้เนี่ยคือคือของทหารเรือ
และถ้วย ใช่ของสโมสรทหารใช่
อ่าฮะ
แล้วแล้วเวลาถ้วยนี้จะไปไหนจะไปเดี่ยวๆไม่ได้นะ
อ่าฮะ
ต้องมีนายทหาร
มาคุม
คุมมาคุมเป็นกองเกียรติยศแบบ
<laughs>
ใส่ชุดขาวชุดขาว
ครับ
คาดกระบี่มันคือเต็มยศน่ะ
อ่าเพราะถือว่าเป็นถ้วยพระราชทาน
แม่ก็ ใช่แม่ก็แกล้งกระซิบว่าขอให้หาหล่อๆมาหน่อยได้ป่ะไหนๆเป็นกระแสนักฟุตบอลหล่อ
อืม <laughs> ครับ
คนเชิญถ้วยก็ต้องหล่อด้วยจริงป่ะ
อ่าใช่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 
เอออันนี้จะเป็นความส่วนตัวฉันอยากเห็นคนหล่อๆมาเดินอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหมนอกจากไอ้ตรงที่เราเห็นกิจกรรมซึ่งในในแต่แต่ละยี่สิบสองกล่องมันก็มีกล่องนึงเป็นเป็นกล่องที่เรียกว่า ส่งคลิปให้กำลังใจนักฟุตบอล
อ่าฮะครับ
เอ เอส เขา เอ เอส เขาเป็นเป็นเป็นเจ้าของความคิดคือแบบมามาตั้งเป็นทำคลิปแบบคุณจะถ่ายคลิปมาหรือว่าคุณจะส่งอะไรมาเราจะออกตรงนั้นหรือคุณอยากจะพูดอะไรคุณก็พูดไปตรงนั้นมันมันเป็นอะไรที่สนุกอะวัยรุ่นจะชอบอะไรที่เป็นสดๆเนี่ย
อืม อืมอืม ครับ
นะหรือมีมีมีอีกอีก
อืม
อีกอีเวนต์เอ่อกิจกรรมนึงก็คือจากไทยพาณิชย์เขาก็จะทำเป็น The first
ครับ
The first ของการแข่งขันโอลิมปิกครั้งแรก The first ของการแข่งขันที่เราชนะครั้งแรกเป็น The first ซึ่งอันนี้เป็นที่มากภาคภูมิใจมากคือปกติไทยพาณิชย์เนี่ยเขาจะมีนโยบายสนับสนุนเฉพาะกอล์ฟ
อือฮึ
เทนนิสแล้วก็จักรยาน
อือฮึ ครับ ครับ
อันนี้โผล่มาถ้าไม่ใช่ร้อยปีเขาก็คง
ไม่มา
ไม่กล้าออกแล้วเขาก็เข้ามา
อืม
เอ เอส มา
อืม
แล้วก็แกรนด์สปอร์ตเนี่ยก็ได้อืมเขาเรียกอะไรทำเสื้อ
อืม หนึ่งร้อยปี
เมื่อร้อยปีที่แล้วเราเป็นเสื้อลาย
ขาวแดงอ่า
แดงขาว ฮะแล้วมีพระมหามงกุฎอยู่ที่อกเนี่ย
ใช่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 
เขาก็ทำออกมานะคะ
ครับ อืม
เราเองก็ออกแบบเสื้อฉลองครบรอบร้อยปี
อืม
ให้ลิขสิทธิ์เขาไปเลยอยากทำเลยไปทำเลย
อืม
เพื่ออยากจะให้คนเนี่ยได้รู้สึกว่าการชอบฟุตบอลเนี่ยหนึ่งเรื่องหล่อไม่ได้เป็นผลพลอยได้แต่เราชอบฟุตบอลเพราะเราต้องการเชียร์บอลไทยไปบอลโลก
ครับ อ่า อันนี้เรื่องจริง สำคัญ
เรื่องจริงจริงๆไอ้ถ้าเบื่อไม่มาถึงขั้นนี้ก็ยังก็ยังแบบยังไม่เป็นกระแสมาก
อืม ใช่ครับ
พอมันใกล้มันรู้สึกว่าอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวถึงจะไม่ถึงจะไม่ถึงหรือถึงก็ตามแต่เราได้ทุ่มแรงกายแรงใจให้ให้ทีมชาติไปแล้ว
อืม
เจอซิโก้ซิโก้บอกอื้อหือคุณแม่
อืม
กดดันนะบอกเธอก็อย่าไปคิดว่ากดดันสิ
ครับ
กดให้มันไปให้ไกลเลยกดแล้วมันพุ่งไปเลยเนี่ย
อืมอืม อืม
คือมันเป็นเป็นอะไรที่เราเองก็ไม่คาดฝันว่าบอลไทยจะไปสู่บอลโลกอ่ะ
ครับ
บอลผู้หญิงไปแล้วเนาะ
ใช่ฮะ รอบสุดท้ายไปแล้ว
คุณนายแป้งเขาก็ทำเขาได้เนาะอะไรเงี้ย
ครับผม นะฮะ
ก็คิดว่าอีกนิดเดียวนะมันก็น่าจะไปได้ขอเพียงส่งกำลังใจกันมา
ครับ
ทีนี้พอพูดถึงนิทรรศการแค่นี้มันยังไม่พอ
อืม อืม นั่นสิ ผมจะถามว่า
เราจะมี Portrait of Player คำว่า Portrait of Player เนี่ย
อืม
เราก็เถียงอ่ะแกหมายความว่าไงพวกทีมงาน Portrait of Player ก็คือเอารูปนักฟุตบอลไม่ใช่
อืม
คุณแม่
อืม
คือผู้ที่มีคุณูปการต่อ
ฟุตบอลไทย
วงการฟุตบอลไทย
เออ
ไม่ว่าจะเป็นเอาใครดีอะ
คุณวรวี
วรวีแน่นอนเราต้องไม่ปฏิเสธนะ
ครับ
เขาก็เป็นคนหนึ่งนะที่ทำให้ฟุตบอลไทยมาถึงวันเนี้ย
ใช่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 
ครับ
คุณวรวี
อืม
ไม่รู้นะ fact perception ที่ไม่เกี่ยวนะแต่มีเขาเชื่อเออเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ต้องยอมรับว่าเขาทำให้มันเกิดวันนี้ขึ้นมาส่วนหนึ่งก็คือเขาอ่ะพูดตรงๆ
มะกุดี ถูกต้องครับ ถูกต้อง คุณองอาจก่อสินค้า
คนที่
ครับ
อะไรนะ
คุณองอาจก่อสินค้า
บิ๊กเปียก
อ่า
อันนี้ยังไม่มันเดี๋ยวมันหลายคนเนี่ย
ประธาน อาจารย์ถนอมบริคุตอย่างเงี้ยครับ
ที่
ครับ
ฝากคุณแม่ด้วย
ทางซิโก้เนี่ยต้องมีแน่นอน
ครับ
ซิโก้เนี่ยต้องมีแน่นอนหรือว่า
ครับ
เอ่อคุณธวัชชัยสัจกุลนะ
อ่า พี่หอย
เขา
ครับ
เราต้องอันนี้อันนี้เหรอคือถ้าจะใส่จริงๆมันต้องใส่เป็นร้อยอ่ะ
มาดามแป้ง
อ่าถูกต้อง
แต่นี่เรา เราคัดมาเฉพาะที่มันจะเขาเรียกอะไรที่มันจะ
เน้นๆเลย
relate กับที่สิ่งที่เราจะทำเนี่ย
อืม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 
ปิยพงษ์ผิวอ่อนแน่นอน
อ่า ตำนานของเรา
แต่นะคือเราจะจับเฉพาะหรือว่าแหมเสียดายพี่ระวิโหลทองเนี่ยแก
ครับ
ยังยังหารูปก็ไม่ได้พี่วิกก็เป็นคนหนึ่งนะ
อืม ก็คนที่เป็น เป็นคุณูปการของฟุตบอลไทย
ใช่ใช่
อืม
ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะแน่นอนก็จะมีนักฟุตบอลมีรูปนักฟุตบอลมาหล่อๆอะไรมันก็ต้องสนุกสนุกคือเดินผ่านก็ต้องแวะนะฮะ
ครับ อืม
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีการ auction และมีของรักของหวงจะมีหรือว่าของที่ใครๆอยากได้เช่นเสื้อนักฟุตบอล
อืม
ที่มีลายเซ็นนักฟุตบอล
ครับ
เนี่ยมาหรือว่าคุณแป๊ะก็จะมีลูกฟุตบอลที่มีลายเซ็นของ
อืม
ทีมฟุตบอลหญิง
อืม
เนี่ยหรือว่าจะมีเอ่อ เรียกอะไรอ่ะ เอ่อเสื้อที่เป็นเสื้อของซิโก้เดี่ยวๆอย่างเงี้ย
อา
มันก็จะมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยมามาพอเป็นกิมมิคสนุกๆเราไม่ได้อยากจะให้คนมาแล้วมาต้องมาประมูลจะเป็นเรื่องราวใหญ่โตเพราะเงินเหล่านี้เราก็จะให้ทางสมาคมประวัติศาสตร์เข้าไป
ครับ ครับ
โดยไม่หักค่าใช้จ่ายเพราะถือว่า เป็นการทำบุญทำกุศลนะฮะ
อื
ตอนนี้หรือว่าเรื่องต่อไปมันก็จะมีเรื่องของเอ่อ
มๆ ๆ ๆ
นอกจากเอาเราก็จะมีการฉลอง
ครับ
เราก็ได้วงดนตรีของน้องต้นไม้อ่ะที่เป็นลูกของคุณภูสิทธิ์ไหลทองอ่ะ
อะฮะ อาๆครับๆ
ซึ่งแกสามารถเล่นแจ๊สได้เก๋มากเนี่ย
อา ใช่ๆ
ให้แกมาเล่นเพลงพระราชนิพนธ์
ๆ ๆ อา
นึกออกปะคือวันนี้มันเป็นการ blend คือสาระก็ส่วนสาระบันเทิงก็ต้องมี
อืม
แล้วก็ จะมีนักฟุตบอลมาร่วมแจมเราจะมีการ celebrate ในวันที่ยี่สิบเก้าตอนสัก หกโมงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นบรรยากาศที่ตามภาษาไก่เอ่ยไงเราตัวเล็กๆเราก็จัด
อือๆ ๆ ๆ
เป็นเป็นแค่หัวเชื้อว่ามันเนี่ยแล้วต่อไปเขาก็คงจะทำใหญ่โตคงจะหางบมามาลงกันเล่นนะนี่เราหากันเองทำกันเองเนี้ย
ครับ ๆ ๆ
ต้องไม่พลาดไปดูเลยบอกเลยว่า มันจะเป็นนิทรรศการที่ไม่เหมือนใคร
ใช่ครับ
มันจะเป็นนิทรรศการของคนรุ่นใหม่ที่ไปดูแล้วจะจะประทับใจคนรุ่นเก่าเนี่ยไปแน่ๆอยู่แล้วเนี่ย
ครับ อืม
หรือนักเรียนคือวันนี้บอกตรงๆว่า
ครับ
เราใช้เวลาทำงาน ไม่ถึงเดือนอ่ะประชุมกันถี่มาก
อืม
กว่าจะปรากฏ เรื่องนี้ออกมาได้มันก็มันก็ต้องยอมรับว่ามันมันเหนื่อยแต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุขถ้าจะมีคนไปดูกันเยอะเงี้ยค่ะ
ครับ สบายใจนะอืม อืม ผมถามคุณแม่หน่อย ไฮไลต์เลยครับ เอาไฮไลต์ที่แบบว่าทุกคนไปเนี่ย แล้วพลาดไม่ได้เลยอะกับนิทรรศการเนี้ยคืออะไรครับ?
ถ้วยทองของหลวงค่ะ
อันนี้เลย
ใช่
สิ่งที่ ที่ เอ่อ ผมก็ ผมเพิ่งเคยได้ยินนะ แล้วก็รับประกันว่าคน
ใช่ถ้วยทองของหลวง
คนที่เห็นน้อยมาก
ทองคำแท้คือไปดูอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับเจ้านายพี่ว่าสิ่งนั้นมีมีอะไรบางอย่างอ่ะ
อืม ครับ
ได้เห็นแล้วมันไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะปกติเขาไม่เคยไปโชว์ที่ไหนนะ
เออ มันเป็นประวัติศาสตร์หมด
เราขอเขานี่ยังโอ้โหกว่าจะไปขอเขาถ่ายกว่าจะขอเขา
เรื่องใหญ่
ขอถ่ายมันได้อะมันก็ได้ระดับแต่เราก็อยาก
เอามาด้วย
ขอเอามาด้วยอ่ะ
<laughs>
ขอ คือเนื่องว่าเวลาขอ คนไทยคือได้คืบเอาวาได้ว่าเอาศอกของเราได้คืบปั๊บเราเอาเอาศอกไปเลยเอาวาไปเลยเอาเมตรไปเลยอ่ะบอก
อืม อืมอืม อืม
ไปกราบแล้วก็ขอบอกว่าอย่างน้อยเนี่ยอยากให้เด็กๆหรือเยาวชนไทยได้ร่วมภาคภูมิใจว่านี่คือถ้วยทองของหลวงถ้วยทองคำแท้เนี่ย
ได้เห็น อืม
ที่ท่านพระราชทานจุดเริ่มต้นจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเริ่มต้นน่ะ
อืม
แล้ววันนี้เราก็มีเนี่ยเรายังคิดเลยเอ๊ะต่อไปมันต้องออกกฎว่าต่อไปนี้ใครจะแข่งต้องขอถ้วยคืน
อืมอืมอืม
เนี่ยเดี๋ยวเขาคงมีการทำแต่บอกเลยว่าถ้วยทองของหลวงเป็นอะไรที่หายาก
อืม ครับ
ไฮไลท์จริงๆแค่นิทรรศการอุโมงค์แห่งกาลเวลาพี่ว่าก็ดิ้นกระเดวกระเดวแล้วนะ
ก็น่าดูแล้ว เออ แค่นั้นก็น่าดูแล้ว นะฮะ
ค่ะมันก็มีอะไรที่น่าดูแล้วถ้าไม่นับว่าเออมีรูปนักฟุตบอลฟุตบอลมาประมูลกันอะไรมันก็มันก็มันก็เป็นอะไรที่
ครับ
ที่ว่ามันครบรสนะคะ
นักฟุตบอลทีมชาติไปเยอะไหมครับ
ครบรส อะไรนะคะ
นักฟุตบอลทีมชาติไทยไปเยอะไหมครับ
ครับ
แหมไม่อยากจะคุย
<laughs> สักนิดนึง
มันก็ต้องมีมาแต่แต่แต่ว่าลูกต้องเข้าใจนะคะวันที่ยี่สิบเจ็ด
ครับ
ยี่สิบแปดเขามีการแข่งบอล
เขาแข่งบอลอืม อืมอืม
อืม
อืมอืม
เราถึงบอกว่าเวลาทำอะไรตรงนี้โอ้โหมันนักฟุตบอลก็กำลังฮอตน่ะกว่าเราจะไปได้รูปก็แต่ละคนมาทำคลิปที่ออนเน็ตวันนั้นจะได้เห็นคือทุกคนอยากได้กำลังใจจากคนไทยนี่เราไปถ่ายที่ที่ค่ายกิเลนน่ะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า
ซึ่งการไปเข้าค่ายเราบอกโอ้โหทำไมมันมันเหมือนจะเห็นแต่ไม่เห็นน่ะเพราะว่าถ้าขืนหาไปเลยเจอง่ายเนี่ยที่ว่าแฟนคลับคงไปถล่มที่นั่นน่ะ
อืมอืมอืม
เพราะน่าอยู่เหลือเกิน
อ่า บอกว่า
แล้วทุกคนมีวินัยโอ้พี่ไปเลย
ลึกอยู่ในป่าเลยครับ
อะไรนะอะไรนะ
<laughs> ลึกมากอยู่ในป่าเลยครับตรงนั้นนะ
มันไม่ใช่อยู่ในป่าเขาเรียกว่าอยู่ในที่ตั้งอ่าก็เลยที่ตั้งที่เหมาะสม
กิเลนวัลเล่เนี่ย
สวยจะสวย
<laughs> ครับ นะฮะ สวย
อบอุ่น อืมอืมแบบว่าต้นไม้เยอะแล้วก็ก็เป็นเหมือนกับพี่เหมือนกับเป็นการทำที่เพื่อจะเก็บตัวนักกีฬา
ครบทุกอย่าง ใช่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 ครับเหมาะสมมาก
อืมอืม เหมาะสมพี่ยังอยากไปอยู่ด้วยเลย
ครับ
<laughs> น่าเกลียด
ครับ ก็แน่นอนฮะ วันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าค่ะค่ะ
นะครับ ที่สยามพารากอนชั้นสอง คุณผู้ฟัง
ใช่ค่ะ
งานนี้ชมฟรีนะครับ
ชมฟรีค่ะ
อืม อย่าลืมนะฮะ ร้อยปีของทีมชาติไทย มีตำนานมากมาย มีสิ่งที่คุณแม่ณภัทรได้บอกให้คุณผู้ฟังได้ทราบนะครับ ว่ารับประกันว่าในช่วงชีวิตหนึ่งเนี่ย อาจจะได้เห็นแค่ครั้งเดียว
ใช่ค่ะ
ในหลายๆอย่าง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมครับ
คือจริงๆถ้ามีเวลามากกว่านี้เราก็อาจจะติดต่อไปทำโรงเรียนต่างๆอยากให้มาดู
อืม
เพราะว่าคือแม่คิดว่าอะไรก็ตามถ้าคุณจัดแล้วคนไปรู้สึกโอ้โหเหรอ
ครับ
ว้าวแม่ว่าเนี่ย
อืม
มันได้แล้ว
อืม
ครับ
ไม่ใช่ไปแค่เดินผ่านนี่มันเป็นไม่ได้ส่วนนักฟุตบอลที่แม่ยังไม่เอ่ยชื่อเพราะต้องรอเช็คอีกทีว่า
นะครับ จะมาหรือเปล่า
แต่มีมาแน่นอนมีมาแน่นอนค่ะ
อืม อืม นะฮะ
อย่างชับปุยที่เจ็บอยู่เนี่ยจะมีโอกาสได้มาไหมครับ
เนี่ยถ้าปืนอ้วนอยู่เนี่ยเขาจะกล้ามาไหมเนี่ย
แต่ยังรออยู่ยังรออยู่ยังรออยู่
เนี่ยแหละคือเจ้าปุยเนี่ยพี่รอคุณเอ่อคุณวรวุฒิมั้งใช่ไหมพี่เอ่ยชื่อผิดว่าขออภัย
นะฮะ อ่าใช่ใช่ใช่คุณวรวุฒิครับ
ศิลปะ
นะฮะพี่ป๊อกพี่ป๊อก
ฮะ ศิลปะอาชาค่ะ
ครับ
ท่านไปเอ่อไปอเมริกาจะกลับวันศุกร์เนี้ยค่ะ
อ๋ออันนี้ต้องต้องขอทางประธานสโมสร
แต่คิดว่าถ้าได้เจอท่านก็คงไม่มีปัญหาอะไรเพราะ คนไทยทุกคนก็อยากร่วมฉลองร้อยปีอ่ะพี่บอกเลยว่าไปเถอะถ้าเผื่อพี่จัดอาหารอะไรไม่ได้ก็ช่วยกันไปไม่ต้องห่วงอ่ะอืมคนไทยนี่เรื่องเล็ก
อืม
เราก็ได้รับการสนับสนุนจากหลายๆฝ่ายเนี่ยค่ะ
ครับ นะฮะ
แค่ไปดูแจ๊สนี่ก็โอ้โหเธอลงไปเธอคิดด้วยความสุขอ่ะ
ใช่
ได้ฟังเพลงเพราะๆมี auction
อืม
และมีฮีโร่ที่เรารักมาอยู่ให้เราเห็นก็น่ารักแล้วอ่ะอืม
ครับ อืมใช่นะครับเอาเป็นว่าวัน
ลูกสองคนต้องไปนะไม่เจอหน้านะ
ผมไปฮะผมไปผมไปผมไป
ครับ ครับผม
เออต้องไปดูกัน
ผมจะไปฮะ นะครับวันวันนั้นเดี๋ยวจะไปครับนะครับก็วันนี้ครับสุดท้ายทิ้งท้ายหน่อยครับคุณแม่ครับเชิญชวนแฟนรายการหรือว่าแฟนฟุตบอลไทยให้ไปดูวันงานนิดนึงครับ
อืมไม่ต้องชวนเลยไม่ไปเสียดายแย่
อืม
ร้อยปีมีหนเดียวเนาะ
ครับ
โอ้
อีกร้อยปีก็ไม่ได้แม่จัดแล้วล่ะ
ครับ พวกผมก็คงไม่อยู่ถึงแล้วครับ
นะ
ใช่ใช่ใช่อ่า
เออนะฮะก็ไปดูกัน
เออ ก็คงจะบอกว่าเนี่ยค่ะอยากอยากให้
อืม
เอ่อทุกคนนะฮะช่วย
ครับ
ช่วยไปให้กำลังใจนักฟุตบอลทีมชาติไทยเราเนี่ย
ครับ
โดยการไปส่งคลิป ร่วมกับ
อืม
เอ เอส เนี่ยที่จะช่วย ช่วยให้นักฟุตบอลไทยได้มีกำลังใจยิ่งขึ้น
ครับ
อยากให้คุณพ่อแม่พาลูกพาหลานไปดูว่าวันนี้เราต้องสอนเด็กว่า จะรักจะชอบอะไรต้องรู้จักที่มาที่ไป
อืม
และสิ่งที่เราทำเราไม่ได้ทำเป็นสาระอย่างเดียวเรามีบันเทิงด้วย
อืม
คนเราจะมีความสุขมันต้องมีสาระและบันเทิงไม่ใช่มีอันใดอันหนึ่งนะคะ
ใช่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 
เชิญชวนไม่เก่งอ่ะแต่เดี๋ยวพอพี่วางหูปั๊บลูกๆเชิญชวนแม่ว่าเขาจะไปมากกว่าละมั้งเนี่ย
เดี๋ยวจัดการให้ เดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้ <laughs> นะครับเอาละครับขอบคุณคุณแม่มากนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะลูก
ก็ขอให้งานนี้ประสบความสำเร็จ ครับผมด้วยดี
ค่ะ
ครับ
นะครับขอบคุณนะครับมีโอกาสคงได้คุยกันอีกครั้งนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี
สวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นะฮะก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับเสียงจากคุณณภัทรนะฮะเพราะว่าภูตานนท์เนี่ยณมหาสารคามก็แน่นอนครับคุณผู้ฟังครับเป็นงานที่ต้องบอกว่าไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆคุณไต้ฝุ่น
ครับ
งานเนี้ยงานดีๆเนี่ยผมอยากมาฝากแฟนฟุตบอลไทย
อืม
ผมอยากเห็นคนไทยนอกจากจะไปกรี๊ดกันในสนามแล้วเนี่ย
อืม
ไปดูหน่อยว่ารากเหง้าฟุตบอลไทยเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
นะครับไปดูสักนิดนึงว่าเรากำเนิดจุดกำเนิดเริ่มต้นเนี่ยจากอะไร บางเรื่องเมื่อกี้นี่ที่คุณแม่เล่าให้ฟังผมยังไม่เคยรู้เรื่องเลย
อืม ใช่
เช่นเรื่องถ้วยทองพระราชทานถ้วยทองของหลวงเนี่ย
ใช่ทีม ทีมชาติไทยเคยชนะทีมชาติอังกฤษ
เออไม่รู้เลย
อืม
นะฮะและสมัยนั้นเนี่ยไม่มีใครหรอกที่รู้จักฟุตบอล ไม่มีหรอกร้อยปีที่แล้ว
ใช่ ญี่อ่าอังกฤษเนี่ยเล่นฟุตบอลก่อนเราสิบกว่าปีเองนะ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าฮิตนิยมมากไง
ครับ
และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนักเรียนอังกฤษ
อืม ครับ
ไม่แปลกเลยที่พระองค์ท่านจะ รู้รับอ่า
อืม
เอ่อเรียกว่าเล่นฟุตบอลเป็น เพราะท่านเนี่ยศึกษาอยู่ที่อังกฤษ
ครับ อืม
ถูกไหม
ครับ
แต่คนที่จะเป็นนักเรียนอังกฤษในยุคสมัยนั้นเนี่ยถ้าไม่ใช่ลูกท่านหลานเธอไม่มีโอกาสนะครับ
ใช่ครับ
คนชาวบ้านตาดำๆเนี่ยไม่มีทางไปนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่พระองค์ท่านได้ทรงประกาศออกไปวันนั้นหาตัวแทนทีมชาติ
ครับ
อ่ะใครมามาติดทีมชาติได้เครื่องราชไปด้วยพระราชทานเครื่องราชให้โอ้โหเห็นไหมคน
โอ้โห แล้วชนะได้ยังไงอ่ะ
ก็อยากมาเล่น
โอ
อ่ะก็ใช่ไง
้เก่งมากคนไทย
เป็นกุศโลบายของพระองค์ท่านเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เราไม่รู้คุณผู้ฟัง
ครับ อืม
ไปศึกษาครับความเป็นมาของฟุตบอลไทย
คือนี่มันเรามาถึงจุดนี้ได้ไงพี่มนต์จุดที่งานครบรอบร้อยปีฟุตบอลไทยไปจัดที่สยามพารากอนได้อ่ะ
มันก็ไม่แปลกอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เหมาะสมสถานที่มันต้องมันต้องเหมาะสม
อืม
นะครับแสดงว่าก็เป็นเป็นจุดศูนย์กลางอยู่แล้ว
แล้ว แล้วฟรีด้วยถ้าไม่ไปนี่เสียดายแย่จริงๆ
งานฟรี
เออ
มีเกมให้เล่นด้วยนะ
มีเกมให้เล่นด้วย
แล้วก็มีของรางวัลด้วยเมื่อกี้คุณแม่ก็พูดว่ามีของรางวัลด้วยนะ
มีของรางวัลแจกอีกไปฟรีแล้วยังรับของรางวัลกลับบ้านอีกโอ้โห
อ่า ไม่รู้ไป ไปดูกันละกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกนะครับว่า ยี่สิบเก้า
ครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า
ครับ
เสาร์และวันอาทิตย์
อ่าใช่
นู้นนะฮะคุณผู้ฟังครับไม่ใช่ที่นี่นะ
โอ้โหผมเจ็บปวดเลยผมเสียดายไปเพชรบุรี
ทำไมไปไม่ได้ อ๋อเหรอ
โอ้ย
แต่ผมไปผมไปแน่นอน
โอ้ยมนสลับกันนะไปไปเพชรบุรีแทนผม
ได้
โอ้ไม่เอา
นะฮะ
ไปกับเมียผมได้ไง
อ๋อเหรอ ก็อย่างที่บอกนะฮะคุณผู้ฟังครับวันนั้นเอา นะฮะอ่า ครับนะฮะไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็
คุณแม่ก็ไปด้วยใช่ไหมพี่ไปเจอคุณแม่ด้วย
เราต้องไปนะก็แม่เป็นคนจัดงาน
โอ้โห
ก็ต้องไปอยู่แล้วนะฮะก็จะไปกราบสวัสดีซะหน่อยนะครับในวันนั้นผมอยากไปดูหลายๆเรื่อง
ครับ อืม
อยากไปเห็นหลายๆอย่างโดยเฉพาะถ้วยทองของหลวงเนี่ย
ครับ โอ้ยผมก็อยากเห็นผมไม่ได้อยากไปกรี๊ดชับปุยนะผมอยากไปเห็นแบบที่พี่มนต์เห็นประวัติศาสตร์
แล้ว และ สโมสรราชนาวีเนี่ยเขาเก็บไว้เป็นของรักของหวงนี่ไม่ให้คนอื่นดูเลยโอ้ย มันก็จะเกินไป
อ๋อของเขาเขาได้มา
ต้องขอชมหน่อยใช่ไหมล่ะเออนะฮะ
เอามาให้ชมอย่างเดียวเนาะ
แล้วมีดอกเตอร์จุฑาด้วย
ครับ
จริงๆอย่างที่บอกนะครับคุณูปการที่เกิดขึ้นกับฟุตบอลไทยนี่มีหลายคนมาก
อืม
นะฮะ
ผมถือว่าจริงๆแล้วบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคุณเนวินเนี่ย
ก็ก็เป็นเป็นคนหนึ่งที่สร้างฟุตบอลไทย
ใครก็ตามที่เอาจริงเอาจังรักฟุตบอลทำทีมฟุตบอลแบบจริงๆจังใช่หมดคุณอนุชงอนุชาเนี่ยใช่หมด
ใช่หมด ได้หมด อย่างของผมเลยนะที่ผมจะคัดเลือกแล้วก็บอกเลยคุณแม่ว่าเนี่ยคนบุคคลเหล่านี้คือผู้ที่ทำคุณประโยชน์กับฟุตบอลไทยอย่างสูงยิ่ง
ใครมั่งพี่
คุณวรวีมะกุดี
อ้าวโห ปรบมือก่อนคนนี้ผมต้องโอ้โหให้เลยไม่ได้เลย
ปฏิเสธไม่ได้ คุณองค์อาจก่อสินค้า
อ่ะฮะ ปรบมือให้อีก
ด็อกเตอร์วิชิตแย้มบุญเรือง คนนี้นี่ไม่ได้เลยไม่ได้เลยลุงวิชิตของหลานมด
โอ้โห พี่มดสุเดชใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เลย
อีแอบบอลไทย
นะฮะ อาจารย์ถนอมบริคุต
อ่ะเฮ้ย ยังอยู่ใช่ไหม
คนเนี้ยเดี๋ยวจะไปส่งคลิปที่ที่ เอ เอส เนี่ยเดี๋ยวจะเอาแฟนท่าเรือไปช่วยส่งคลิปให้
อืม <laughs> อย่าเลยสาบงสาบานยังจำได้นะ สาบานแล้วไว้ที่สนามอ่ะ
อีกสองคนที่กำลังมาแรงสุดๆฝากถึงคุณแม่ด้วย
อะไรครับ นั่นคือ
ท่าน
อะไร
พลเอกชินเสนทองโกมล
<laughs>
กำลังมาแรงมากตอนนี้
โอ้ย
นะฮะส่วนคนล่าสุดที่บอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ใน Hall of Fame
ยังมีอีกหรือ
ยังมีอีกหนึ่งคน
นั่นคือใคร
กำลังจะถูกบรรจุเข้าอยู่ Hall of Fame
ทันทะดำแทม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 
อารงกรฝีมือช่าง
เสาร์นี้ไปตัดสินโตโยต้าลีกครับเลย
หกคนนี้ผมบอกเลย
เฮ้ย
สุดยอด
โอ้ยแต่ละคนนี่
วาง standing ไว้เลยนะ
เฟซบุ๊ก มีกลุ่ม dislike ไหม
วาง standing ไว้
วางไว้เลย
แนะนำว่าเป็นของสนุกได้เลย
ครับ
ทำเป็น standing ไว้นะหกคน
ตั้งคณะไหม
ไม่ต้อง
หกคนนี้
วางไว้ปั๊บเนี่ยแล้วอยากให้คุณแม่กั้นคอกหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคนพี่
เอาไม่มันเป็น standing ไม่เป็นไร
ทำไมต้องใช้คำว่าคอกด้วยล่ะ
ตั้งฉากขึ้นมานิดนึง
อ่า
นะครับให้มิดชิดหน่อย
ครับ
แล้วเก็บคนละสิบบาท
เก็บไปเก็บเขาคนละสิบบาท
เก็บคนละไข่สามฟอง
โอ้ใครที่เข้างานวันนั้นน่ะอยากจะเข้าไปโซนเนี้ย
อ่ะ
คนละสิบบาทแล้ว
สิบบาท
ได้ไข่สามฟอง
สามฟอง
จริงๆไข่เขาใบละห้าบาทแล้วนะ
ไม่เป็นไรแต่เนี้ยเงินเนี่ยบริจาคเข้าสู่
สมาคม
สมาคมประวัติศาสตร์
ครับ
อืมไข่สามฟอง
เอาไปทำอะไรเอามากิน
เดี๋ยวก็รู้ ผมไม่ขอบรรยาย
แล้วผมถามนิดนึง
แล้วประกันคนเต็มอ่ะ
หกคนนั้น
ไข่เนี่ยล้นเลยผมบอกให้
หกคนนั้นมีหมวกกันน็อกไหม
ไม่ต้อง
ห้ามใส่หมวกกันน็อก
ขอเพียวๆแต่ต้องเคลือบนะ
โอ้ เหลือเกงดิงตัวเดียวด้วย
แต่ต้องเคลือบนิดนึง
เคลือบอะไร
เคลือบพลาสติกหนาๆหน่อย
ไม่งั้นแตกนะ
ไม่งั้นไม่งั้นมันจะละลาย
ไม่ใช่ไข่แตกนะกระบาลแตก
นะครับต้องเคลือบหนาๆหน่อย
ครับ
หกคนเนี้ย
เออ
สุดยอด
โอ้ย
นี่พูดจากใจแฟนบอลเลยนะ
เอาผมอยากยังอยากรู้อยู่นะว่าเอาไข่ไปทำอะไร
นี่พูดจากใจแฟนบอลคุณแม่บางทีพูดเนี่ยผมตลกหรือเปล่า
เสนอคุณแม่ทันไหม
ไม่ทันแล้วล่ะแต่อาจจะฟังอยู่
มีโอกาสที่
อันนี้พูดในนาม
บอยแบนด์หกคนจะรวมตัวกันได้
ในนามของแฟนบอลไทยพันธุ์แท้เลยนะ
อ่าใช่
แฟนบอลไทยทั้งประเทศต้องการแบบนี้
ถูกต้อง
สุดยอด
ครับผมเนี่ยอยู่ลัทธิข้างบอลไทยจนเสียสติ
เอาเป็นว่า คุณแม่บอกมียี่สิบสองโซน
ยี่สิบสองโซน
ถ้าผมเข้าประชุมเนี่ย
อ่า
ฝั่งฝั่งคณะจัดการก็จัดการไป
ครับ
ผมขอยี่สิบสองกล่องใช่ไหมผมขอกล่องที่ยี่สิบสาม
ทำอะไรพี่กล่องนะ
เป็นกล่องเนี้ย
เอาไอ้กล่องเนี้ยแหละ
ขาออก
เอา
รับประกันว่า รับประกันว่าถ้าผมติดไว้เป็นกล่องสุดท้ายนะ
ครับ
แถวเนี่ยนะจากชั้นสองผมรู้ตรงกลางเนี่ยนะ
อ่า อ่า
คนเนี่ยต่อแถวจากกล่องผมเนี่ยทะลุออกไปถึงรถไฟฟ้า
ถูกต้อง
บี ที เอส
ระหว่างรอคิวเดินเข้าตรงโซนนั้นต้องมีเปิดวิดีโอปลุกใจ
ถึงบีทีเอส
ตกรอบ ตกเสมอลาวตกรอบซีเกมตกรอบซูซูกิครับต้องมีเปิดวิดีทัศน์
จะจะเอามาทำไมล่ะ
ปลุกใจก่อนเข้าโซนนี้ไงแล้วก็ถือไข่เข้าไป
โอ้ยบ้า เอางานดีๆนะฮะไอ้นี่ก็บ้าเหลือเกิน
ปลุกใจก่อน
นะครับ
เออ
อย่าลืมนะคุณผู้ฟังผมไปด้วยงานวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ครั้งเดียวนะคุณผู้ฟังนะไม่ใช่งานที่จะหาดูได้ง่ายๆนะครับ
ครับ อีกร้อยปีอ่ะมีอีกทีนึงอ่ะ
อ่านะฮะยาวเลย
เออ
นะครับอ่ะก็พักทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วล่ะ
ไม่ทันแล้วพี่มนยาวเลยไหม
เดี๋ยวรวบทีเดียว
ครับ
นะครับมีอะไรสิ